สวัสดีค่ะ ช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ เดี๋ยวนินจะพาไปดูพี่นินะคะ ว่าพี่นิวันนี้มาปลูกหอมแรงนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสวนหลังบ้านค่ะ ที่คุณยายชอบมาทำนะคะ หลังบ้านของนายโอนะคะ คุณยายก็จะปลูกต้นขิงนะคะ แล้วก็จะมีต้นพริกด้วย ส่วนหอมแรงนะคะ คุณยายก็จะมาปลูกทุกปีเลยนะคะ เราจะกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ เราจะไม่ซื้อนะคะ ก็จะมีน้องชาย
หอมอันนี้เป็นกระเทียม
<laughs>
หอมขาวหัวหอมมา
หัวหอม
เออปลูกหัวหอม ปลูกหัวหอมมีสามเพก
อันลำลำตั้งเหนือมันเป็นเพิงอะไร
เป็นเพิงเพิงจูเขาจูเอามาห่ม ไอ้ใจก่อนที่เปิ้นเอามาเพิงห่มเนี่ยเปิ้นเอาขิวโวใส่กันเหรอ
อ๋อ
เนาะ เอาขิวโว
ขี้วัวเป็นปุ๋ย
ใช่มูลมูลของขิวโว
อ๋อ
เอาขิวโวในพาวตึงเหนือมาเนี่ยก็เขาก็เอาเพิง เอาเพิงเนี่ยมาโฮมเนี่ยก็เมื่อวานไอ้ใจมาเผา
อืมเอาเพิง
เพื่อที่ เออเพื่อที่หืออย่างมันออกอ่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ไม่เท่าไหมอ่ะ
กำกันหน้าก็ก้นในยาวก็กาที่นั่นที่นั่นจะไหนน่ะ
ต้นมะเขือก็ออกยาว
จนมาเคอก็ออกยาวกระเจี๊ยบเขียวก็กำลังออกเน่อันนี้นี่
อืม
เออปอกเปิกไว้เมื่อวานปอกเปิกไว้จะเอามาเหน็บครั้งแรกของนี้เหมือนกัน <laughs> เออจริงๆคุณยายปลูกทุกปีแหละเนาะแต่ว่าเฮาช่วงนั้นเราอยู่ย่างกุ้งเนาะเราก็ไม่เคยได้ช่วยไม่เคยได้อะไรเลยก็ปีนี้มาเจอพอดีนะคะก็เลยมาช่วยปลูก
อ๋อ <laughs> อืม
เขาจะเรียกว่าเหน็บหัวหอม
เดี๋ยวพอหอม มีผักกี้ยังว่าหนึ่งกันนะ
อันเนี้ย
อ่ะ
ปักกี้อังว่าเออเหน็บหัวหอม มันไหลซื้อให้ปีแกเนาะ
ใจเอออันไม่เถาทรงกับบ้านเฮากูปีกับอันไหนนะเนาะ
ปลูกกินตลอด เออ แม่เท้านี่เจอเจอเกษตรมากเลยเนาะแบบ ชอบปลูกชอบปลูกต้นไม้ทำเกษตรอย่างเงี้ยเนาะ
ใจยัง
เออต้นต้นมันน้อยหน้าตายสมมติมาว่ามาเผาไผ่ไม่เท่า ต้นมะเขือก็โดนในต้นพริกจะไหนก็เป็นเป็นสมมติใน
ต้นมะเขือแทงไง
ตั้งนานนั้นมีหัวหอมหัววัวเผ็กหัววัวเนี่ยเขาเอาเพิ่งห่มไว้ถ้าเอาเพิ่งห่มจุ้ยอย่างมันขึ้นละ
อืม อร่อยใจ วิจัยก็เรียกว่าเนาะเอาวันตังวันนังนี่
มันมันมันฉลาด
<laughs> ปุกกุปุกกูปีอะไรหูอาทามันเนี่ยเนาะ
ถ้าว่าฐานังย่องย่องในกว่ามันจะเสร็จ
อืมเอาต้นคิงน้ำเตะไม่เถาปลูกไว้
น้อยนะ
โอ้ตั้งหลังเฮือนในไม่เถาอันไหนกันเนาะ ใบอันสังก็อันไหนอ่ะเป็นห้องใบหังกำก็อันเฮาเห็ดอันต้มกินเนี่ยขมุนเนี่ย
ใบเตย
อ๋อใบเตยเออลืม
มีอะต้นมะ
อืมนู่นมีเป็นตั้งสามสี่ต้นแต่ว่าต้นอ่อนๆอยู่ มีต้นใบเตยอย่างนั้นนะ
อันนี้นี่ลองทำแต่
ก็คือสู้เห็ดได้กันไล่กำกันกับเห็ด
กันมาเดี๋ยวนางก็จะออกไปข้างนอกแล้ว
<laughs> กำนั่งติกะยิบผ้า
เอ๊ะ
ฮะ ไปหัง
กินนกกันใจกัน มีนกลูก
มีน้ำมวยเออ
น้ำหมวยเนี่ยเนาะน้ำค้างนะ
อืม น้ำค้าง
น้ำค้างเพราะว่าเอออากาศดีเนาะฝนตกเอ๊ะ
อันไหนเป็นฝีมือไปยันไหน
เออ
ฝีมือของเจ้าลูก
อารมณ์มันก็ครั้งแรกอะ
อืม
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ไป
อืม
มันมีไผแบบเกิดมาแล้วทำเป็นทุกอย่างหรอก
<laughs> ปวกแล้วปวกแล้ว
ก็ มือวันลำเสียงว่า
อืม เพราะมันเป็นอันขี้เพิงวะเนาะ
เพิ่งเออเพิ่งแล้วก็เขามาเผาไผ่แล้วก็ใส่คิวโวเป็นปุ๋ยนั่นน่ะเนาะปุ๋ยธรรมชาตินั่นน่ะเนาะ
อืม ใจอ่ะ
ออร์แกนิกผักในสวนเรานี่ออร์แกนิกล้วนๆ
โหหอม
ไม่ลองเหรอ
ลองอายุเพราะว่ากำลังตีออกกระเย็บผ้ากัน
อ๋อโอเคโอเค กำเดี๋ยวเป็นนี้ปลุกเราก็ติไทยลูกขึ้นเต้ย
อ่ะอ่ะ
กำรถใจไอ้ใจก็เอาตังนางปะนะยองยองแบบนี้ทั้งวันคงไม่ไหวกว่าจะเสร็จดูหรือทำตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแค่นี้
อันนี้นี่
โอเค
ไม่เท่าตึงโปยกของมันนั่น ขี้ฝุ่น
อ๋อ คิววัว จังใจไม่เท่าเป็นคิววัวจังใจ คิวคุณไหนกันนะ
กุน
คิววัว
<laughs>
พุ่นขี้โว้
เป็นคิววัวโลสังนั่น
เนี่ยพุ่นขี้โว้เอามาใส่โซนมันจุลีมา
อะไรขี้วัวโลหางในเป็นขี้วัวมักลายแก
ขี้โว้มาลาย
อ๋อ
มาใส่โซนจุลีมา
อ๋อค่ะ
มันใหญ่ไว้อะไหมคะ
เออ
ถ้าใส่จูมันใหญ่ไว้อ่ะเนาะ
โอ้มีห่วงเก้าเราถึงกันเนอะซื้อเนอะ
รู้แล้วว่างกันเนอะกำคมเสียงหมดอ่ะ
<laughs> อาจารย์ขึ้นกระปุกดีเลย
มันเตะน้อยนะ
อ๋อ
กูบอกว่าว่ามันคงรู้แล้วมันหนีเป็นตัวนี้เขากดมันอยู่
เออ
มันบอกภาษาเขาพูดที่โว้พวกเขาพูดกูอะ
<laughs> เอ็นนายมาเตยอะมาซึ่ง <laughs> ลมไหวอะ เขาทำกันเสร็จแล้วฝั่งโน้นอันนี้คือเพิ่งได้ครึ่งตรงนี้เองฝั่งโน้นยังไม่ได้เหน็บโคหอมเลยยังไม่ได้ปลูกเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ตุ้งวันกันโยนอนในเนาะกำแก
กำไปกำ มันมานะ ที่ก็โลใส่คนให้เรา ใส่ที่ว่าแบบอย่างนี้
ถ้าเห็นยาวก็ใส่คิวโวก็ยาวยันเนาะ
อืม
กาสิ่ง กันนั่งอยู่เด้อแกฟังหาย่อมเลยเน็บเตอร์ โอเค ทำต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เท่าขึ้นเหตุสังนั่นถอยหยา ฮะไม่เท่า
อืม
<laughs> แลดเริ่มใหม่อ่ะเนี่ย เก่ากำปลายสิบกำกันหนอแลดกันออกหนอคิงกะ อันไหนเป็นโฮโว หอมแดงเผ็กโฮโว อันนี้นี่ ผักกาดเนาะมันออกเตอ แล้วก็มีต้นขิงจ้อม สวนหลังเฮิรนกับยอเนาะ ค่ะก็เมื่อตอนเช้าตอนกลางวัน ตอนเช้าหรือกลางวันนะที่เราปลูกหัวหอมเสร็จอะ
ตอนเช้าค่ะ ตอนเช้า
ไม่ประมาณสิบเอ็ดแล้วนะ
อ๋อที่ปลุกเสร็จใช่ไหม
เอ่อที่ปลูกเสร็จอะเกือบสิบเอ็ดนะฮะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ไปหนองปลามาก็ไปซื้อต้นผักน้อยๆเข้ามาทั้งหมดนี่เน้นๆว่าเท่าไหร่เพราะเน้นๆไม่ไปด้วย เท่าไหร่
สองเหงอะ
อันนี้อันนี้ ฮะ
หาปากอะ
หาปากอะ
เหงหนึ่งอะ
หาปากเฮงหนึ่ง
มัดหาปาก
อันนี้ไปซื้อมานี่มันจะเป็นแบบนี้เป็นห้องแหงอะผักผักสลัดอะ ผักกาดหอมผักกาดแก้ว
ผักกัดแก้ว
ผักกาดแก้วอะเนี่ยผักสลัดได้มาประมาณสิบ สิบสี่สิบห้าต้นมั้ง
อืม
อ่ะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วย ผักกะปี
เอาผักกัดปีอะนั่น
ผักกะปีกระดำปีกระหล่ำปีอืมทั้งหมดนี้เน้นๆว่าเท่าไหร่ไปซื้อต้นน้อยๆเข้ามาจะเอามาปลูก
ถ้าว่าผักสลัดในกายยินอยู่
เออ
สองเหงอยู่มัดเหงอะ
สองเหง
อ่ะ
ทั้งหมดนี้สองเหงจัดใช่ไหม
ใช่
อ่าเน้นๆบอกว่าสองพันจัดใช่ไหม ใช่ต้องเสกในกระฮึกเหรอ
แต่ว่าสองปาก
เอาตัว
สองปากสองร้อยจัด <laughs> สองร้อยจัดเองเหอะ
อ๋อ
<laughs> ถูกมากเลยเนี่ยเอาตีเอามาปลูกตีไหนเนาะ เป็นสวนน้อยๆของทำ อันผักกาดปีเนี่ยปลูกไปหิมะนะ
นี่ ผักกาดนี้เนี่ยปลูกที่นา
จานใจไม่เท่าเขาอะ
ปลูกที่นา
ปลูกตีหนาอืม
เออ ไหนตัวเอาวันผักกัดไหนตัวมีไหนมีหางหนึ่ง
อืม มีหางอีกหนึ่งโอเค
อืม
เอ่อ เอาไม่ในเห็ดก็อะไรเนาะไม่เอาเนาะ
มือเห็ดไหนก็อะไรอ่ะเนี่ยเออไหนดอกเออแน่
เอาเอามือ อ่ะ
ใจอย่างนั้นน่ะ
เอามือก็ไหลวะ จะเอาผักกะปีกระปุกอ่ะ
เขายังพาไหลกดเลย
อ๋อไม่เขาดิก็ขุด ยายไม่ยอมให้น้องกับพี่นินขุดพี่นินขุดเลยอ่ะ ยายบอกว่าเราทำไม่เป็น
โกกเตอร์เขาหอมกะหรือว่าโกกเตอร์ผักตังเมียวตีไม่เถาใส่ไว้
ยายจะทำให้ no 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 มีสังเตอร์ ว่าเขาเห็นเป็นอ่ะ สองต้น
เอาลูกทางนี้หนึ่งเนาะ
ห้างเออเหอะ
ทางเนื้อไหนแข็งขนาดมันตีบนี่เอาตุนข้างกลางออก
เอาต้นข้างกลางออก
เออ
เอาเราห้างน้ำนะลูก
กำทำมันใหญ่มามันป่ามากะ
ว่ายายนานกันนั่นแกเออ
ทั้งคือมันขึ้นยางคนศูนย์ก็ตอมปุ๊บปุ๊บกันเนอะ
ฮะ
เออนี่
อันในใส่ขิวเหรอ
ทางนะเปิ้นจับมากันเออ
มันจับมากันใส่ขิวอ่ะ อันในในปันแถมมาฟรีมาในเน้นๆ ต้นอันเนี้ยเน้นๆรู้จักไหม
ผักกาดอ่ะ
ปันแถมมาฟรีคล้ายๆผักกาดเหรอ
อืม
มันใจผักกาด
เหมือนผักกาด
เป็นต้นผักบูซุน
อ๋อ
ปันแถมมาฟรีในอันในในเป็นผักกัดอันไหนตัวสองปักสองอย่างในสองปักในคุ้มแน่เนาะ ใจมาแหละมาจอยแหละ
อะโลก็ซื้อที่กัดยงกะกาเนาะ
เอออันนี้เนี่ยก็ซื้อดีอัน อันนั้นนะอีเมก็ซื้อปานะ
ก็ซื้อสวนปุ่นปลูกไว้อะ
เออซื้อตีสวนมันปลูกไว้อะ ไปว่าจะไหน
เออมีกำหินไหนมาหนึ่ง
อ๋อ เนอะ
มีหางนิดหนึ่ง
ห้างนะแน่
เออ
ห้างเยอะแล้วเหรอ
เกตแต่ก็มี
มี
นั่นอีกหนึ่ง
มีจะเหรอ
อืมแล้วว่าหมูหรอวะ
กบเปิ้นกับปุกจะไหนแกนี่
ก็ก็ว่าสมันก็ว่า
<laughs> ลึกนะรู้นั่น
เออมีไหนอีกหนึ่งเขาก็ออมเอา
อ๋อ อ๋อโอเค
เออ
เนี่ยก็นั่งกับไหลเนาะเหรอ
เฮ้ยกี่ไหนอีกหนึ่งถึงมาเช้า
อืม
ผมมีได้เห็นเสือมันยังหือจังมันจะนอนดินนะมาแขน
อะโลอะโลล้มล้ม
ก็ก็ว่า
อ๋อบิบ
เออเออมีบไหนกันเนอะ
อ๋อ
ผมมีบก็ลิ้นโกงก็ตายเออ
อ๋อโอเค
อืม ก็ว่าสำหาย เออ
<laughs> เออเหอะบีบลง ผักโบซุนในรูปปกตั้งล่าง
ผมมีที่ปุกกอบปุก มาจำแหน่จำเตี้ยวไหนหรอเพราะว่าเหย่าที่ไหนแน่มาแพ้วที่ไหนเนาะเขาโขดไปสมมติเนาะ
อืม อ่ะ
เนาะ
อ๋อ
ปุกหรอปุกค้างนี่ก็
ครั้งแรกครั้งแรก ไม่แถวในจุดบนนั่นอ่ะ
ไปรู้หนกด้วยได้ มาเคจีนันของเราเนี่ยสมมติไหนจำเตือ
เออ เอาไกลไหนอ่ะ
มันไกลอ่ะ
ไกลเนาะ อะไร หัวเราะทำไม
ก็
ครั้งแรกอะ
ไป
นี่เน้นยำเผ็ด
<laughs>
อืม
วันนี้เป็นตากล้อง
มันต้องมันมันมันต้องลองมันต้องมีทุกคนต้องมีครั้งแรกอะ
อันนี้สุขุดสั่งนี่
เอาเอาเอาค่ะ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 เห็นไหมเห็นกินยาก
อันนี้ไม่ถับขุดที่บุขังเที่ยง
ก็ปลูกอันผักนั่นนี่
อ๋อ สมปูเขาก็ออกแล้ว
ไหนก็ปลูกตัวนักเพชรเนี่ย
อืม
เขาไปทำว่า
โอ้มะเขือเขาก็ออกอันนี้มะคุเขาโขมมะเขือกินเนาะ
โอ้มันคือแค่กินไม่ได้
ฮะ
ต้องเห็นอัน นั่นไหนก็ว่า สูงมากหรอก ก็เสือน ไหนมันสั่น
จาก
เหลือง
จากนะ
เสือน บ่ใช่ตรงมาสัก ยังมีก็เอาอันนั่นเด้อ
ฮะ
ยังมีก็สวนสวนนั่น ทั้งก่อผักกี้เลย
ต้นผักกี้ต้นผักกี้มันเตอรู้ ลูกผักกี้มันออกมารู้ไหมเท่า
เออที่ก็สั่งไว้เห็นที่ก็สั่งไว้
อ๋ออ๋อ
เป็นปุกขายอยู่
เออเป็นปลูกขายอ่ะอันนี้นี่ค่ะ คือทาง
ไหนของก็ตุ้มอุ้งตุ้มมาหรอ
อ๋อค่ะ
โอ้น่ะก็ยินไปหนาก่อ เอาอันผักนั่นใส่ข้างนอก
ผักสัง ผักโบซุน
อันปกติเอ
อ๋อผักกะตีมันมีเตียวมันเต็มแล้ว
เต็มเหรอ
กำโลกาตีไหนอะ
เหี่ยวเลยอะโย
ยาวเอาโล เขาปั่นมันน้ำนะ
ไหนอินก็นี่อินอ่ะ
หลายตัวนะ ประมาณสามสามสิบแล้วนะ มีเตียว
กูปองไอ้เปิ้นไกกระสืบเจอมันยาเนาะปองไอ้เฮากระสืบเป็นต้นนั่นเขาบ่ใครอ้ามกันอยู่
ไม่ พี่อะไปซื้อเมล็ดมันมาแล้วกระป๋องนึงพันสองร้อยจัดว่ะ
อืม
เอามาพาวเนี่ยมันหออกพอมันหมดอายุ
อ๋อ
เอออะ ตีละแท็กตีไป ถึงหัวตั้งไหน
ถึงมันถึงอีกนึงพักไปในอิน
ตั้งไหนเนาะเห็นไหมเนาะ อัน เขาเราใส่แบบ น้ำ อี เอ็ม ตัวไหนเนาะอันที่เขาเตยเขาเตยดีเกษตรกรไทยเขาเลยเขาเห็นไงเขาเราเอาน้ำ
อืม
อี เอ็ม ตัวไหนมาผดต้อง เนียนๆไม่ยอมออกกล้อง ยูไม่ชอบเหรอ ขิงเนี่ยก็หดเนาะ
กดเด้อ
อ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตีกระปิดนำไอ้ก็ ตีกระล่างมืออัพนำไอ้กัน ลาคลิป สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องทำคลิปต่อต่อไปเนาะสวัสดีค่ะ